มิซอลซีลTV
กิน ลูกอ่ะ <laughs> จะต้องไปอาบน้ำด่วน แม่
เพื่อลูก
มันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะดูดิ
ถึงมัน
ไม่ พี่เป็นคนชวนไงใช่ไหมนะ
อ๋อพี่ซินนัดแมงวันไว้เหรอลูก
ใช่
อ้าว มันเป็นเพื่อนรักของพี่ซินมากเลย
เอาลุงศักดิ์มาเมื่อกี้อะไรนั่นน่ะ
แล้วไอ้สักพักมันก็จะมาตอมหัวมันมาอ่ะ
เอาบัตรเดินงานนี่มันตอมอาหารนะ
มันหัวแม่ด้วย
เอ้ามันไปเกาะที่จานพี่ซีนแล้ว
มันอยากกินด้วย
มันอิ่มแล้ว
ระวังเถอะระวังเถอะ
มันอยู่ข้างบนหัวแม่ตัวหนึ่ง
จริงปะเนี่ย
บินอยู่เมื่อกี้น่ะ
มันมากระซิบบอกว่าแม่สวยไง
แล้วทำไมแม่ไปตรงหูมันไปตรงหู
มันอยากรู้จักแม่